สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะต้องขอประทานโทษสาวๆด้วยนะคะที่โชว์หายหน้าหายตาไปสักระยะหนึ่งนะคะก็สาเหตุก็คือเนื่องจากว่านะคะช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะก็เป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างดีแดดเริ่มออกนะคะอากาศอุ่นขึ้นนะคะก็โชว์เองกับครอบครัวก็จะชอบหากิจกรรมอะไรทำกันช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเบียดเบียนเวลาการทำวิดีโอของโชว์ไปนะคะก็หายหน้าหายตาไปสักระยะหนึ่งก็ต้องขอประทานโทษสาวๆด้วยที่ทำให้รอนานนะคะก็วันนี้นะคะตามที่ได้สัญญาเอาไว้นะคะว่าโชจะมาทำ update skincare ให้สาวๆได้ทราบกันว่าปัจจุบันนี้โชใช้ skincare อะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างก็เริ่มต้นเลยนะคะโชก็จะ ปกติก็จะแต่งหน้าทุกวันเนาะแล้วก็จะเริ่มต้นจากการล้างเครื่องสำอางก่อนซึ่งตัวล้างเครื่องสำอางตัวแรกที่โชจะใช้นะคะจะใช้เป็นตัว Clinique Take the Day Off ตัวนี้นะคะคือจะเป็นตัวที่เอาไว้ล้างพวก eye makeup พวกมัสคาร่าต่างๆที่ เป็น waterproof ที่ล้างค่อนข้างที่จะออกยากอะค่ะโชรู้สึกว่าตัว Clinique Take the Day Off เนี่ยเขาทำงานได้ดีนะคะทำความสะอาดได้รวดเร็วคือ พวกเครื่องสำอางพวกอายแชโดว์หรือว่าอายไลเนอร์หรือมาสคาร่าที่เป็น waterproof เนี่ยคือพอแปะเข้าไปสัก 2-3 วิเนี่ยก็คือเขาก็หลุดออกแล้วคือทำความสะอาดได้ดีนะคะแม้กระทั่งตัวที่เป็นกาวติดขนตาปลอมเนี่ยคือก็ยังรู้สึกว่าเจ้าตัวคลินิกตัวนี้เอาอยู่นะคะ เป็นตัวที่ชื่นชอบมาตลอดนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือจะเป็นตัว Lancôme ซึ่ง ประสิทธิภาพใกล้เคียงกันแล้วแต่ว่าคือใครชอบตัวไหนคือ2ตัวเนี้ยแนะนำนะคะจะ คือ ตัวคลินิกเนี่ยอาจจะราคาถูกกว่านิดหน่อยนะคะกับตัวลังถ้าเปรียบเทียบกับตัว Lancôme แต่ว่า ถามถึงเรื่องคุณภาพก็คือไม่ได้แตกต่างอะไรคือเขาทำงานได้ดีมากพอๆกันนะคะหลังจากที่โชว์ล้าง eye makeup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโชว์ก็จะมาล้างส่วนที่เป็นส่วนหน้านะคะเป็นพวกรองพื้นพวก Face Makeup นะคะก็ปัจจุบันที่ใช้อยู่คือจะเป็นตัวของ Bobbi Brown นะคะเป็น Cleansing Oil หน้าตาอย่างนี้นะคะก็ เปิดใช้คือได้มานานแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งจะเปิดใช้นะคะ ตัวที่เพิ่งจะใช้ก่อนหน้านี้คือจะเป็นตัวของโคเซ่ตัวนั้น ใช้โคเซ่หมดไปก็เลยมาเปิดตัวนี้ลักษณะคล้ายเคียงกันมากนะคะเพียงแต่ว่า Bobbi Brown จะราคาสูงกว่าเท่านั้นเองก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชื่นชอบนะคะเพราะว่าเขาทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ดีแล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเป็น oil ก็จริงแต่ว่าเวลาที่เราใช้เข้าไปจริงๆแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเหนอะหนะเพราะว่ามันเป็น oil อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็น oil ที่กลายเป็น milk อีกทีหนึ่งอะค่ะคือ วิธีการใช้ของโชก็คือจะพัมออกมาแล้วก็นวดเข้าไปที่หน้าเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าช่วงที่เรานวดเนี่ยโชก็จะใช้นิ้วค่ะไปแตะที่น้ำแล้วก็เอามานวดเพิ่มเติมที่หน้าอีกทีหนึ่งก็จากที่เป็นเนื้อ oil เนี่ยเขาก็จะกลายเป็นเนื้อ milk แล้วก็มันรู้สึกว่าเขาละลายพวกเครื่องสำอางที่อยู่บนใบหน้าได้ดีคือทำความสะอาดได้ดีก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นตัวนี้ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ หลังจากที่โชว์นะคะล้างหน้าด้วย cleansing oil อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาโชว์ก็จะมาล้างด้วย Clarisonic นะคะ โดยจะใช้แปรงคู่กับ cleansing gel ของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ได้มาจาก TK นะคะ TK ส่งมาให้ใช้ก็รู้สึกชื่นชอบ เพราะว่ามันเป็นรุ่นrefreshing gel นะคะ ก็ใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามันแบบ freshing ดี มันมีกลิ่นหอมสะอาดอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อเจลอะโชว์รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์เนื้อเจลน่ะใช้คู่กับแปรงลักษณะอะไรอย่างเงี้ยมัน work ที่สุดละนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราบีบเจลลงไปบนหัวแปรงแล้วก็วนวนหัวแปรงเนี่ยมันเกิดฟองได้เร็วดีนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดหน้าได้ดีก็เลย ชื่นชอบคือใช้เจ้าตัวนี้คู่กันนะคะ ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่โชใช้ก็คือจะเป็นโฟมล้างหน้านะคะของ Biotherm หน้าตาอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็น ตัวนี้จะใช้เฉพาะช่วงเช้านะคะ เพราะว่าช่วงเช้าโชจะไม่ได้ใช้ Clarisonic นะคะ ฉะนั้นตัวโฟมตัวนี้คือจะใช้ล้างหน้าช่วงเช้าเท่านั้นเองนะคะ ส่วนตัว Clarisonic เนี่ยคือจะใช้ช่วงเย็นหลังจากที่ล้างเมคอัพออกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ล้างหน้าด้วยโฟมไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาหรือว่า step ต่อมาหรือผลิตภัณฑ์ต่อมาที่โชจะใช้ก็คือจะเป็นตัวโทนเนอร์นะคะ ปัจจุบันที่ใช้อยู่จะเป็นตัว ทาเยสนะคะ เป็นน้ำกุหลาบนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นโทนเนอร์ที่เหมาะสำโชว์รู้สึกว่าเหมาะสำหรับสาวผิวแห้งนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีแอลกอฮอล์เหมือนเป็นมีอะโลเวล่าผสมอยู่ แล้วก็เป็น ออร์แกนิกอะค่ะ เป็นออร์แกนิก คือจะไม่มีสารอะไรที่เป็นอันตรายสำหรับผิวเลย ก็เลยรู้สึกชอบ แล้วก็ หลังจากที่เราแบบเท ผลิตภัณฑ์ลงสำลีแล้วมาลูบบนใบหน้ารู้สึกมันได้ความชุ่มชื้นกลับมานะคะ ก็เลยชื่นชอบตัวนี้ก็ปัจจุบันใช้อยู่ ยังไม่ได้ซื้อสต็อก เพราะว่าคือขวดหนึ่งมันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้ได้นานนะคะ นี่โชว์ได้มาหลายเดือนแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ใกล้จะหมดเลยก็เพิ่งจะเลยครึ่งมานิดหน่อยนะคะ ก็ปัจจุบันที่โทนเนอร์ที่ใช้อยู่ก็คือจะเป็นตัวน้ำกุหลาบตัวนี้นะคะค่ะหลังจากเช็ดโทนเนอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่โชจะทำก็คือจะเป็นการบำรุงผิวนะคะ ก็คือเป็นลงพวกเซรั่มหรือว่ามอยเจอไรเซอร์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับช่วงเช้านะคะ ก็ที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็จะมี eye cream ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นOrigin Anti Aging ตัวนี้นะคะ ก็รุ่นนี้เนี่ยจะมีที่เป็นเนื้อผลิตภัณฑ์ 2 แบบ คือจะเป็นเนื้อเจลกับเนื้อครีมนะคะ ก็ที่โชว์ใช้อยู่จะเป็นลักษณะของเนื้อครีมนะคะ เพราะว่าพนักงานเขาบอกว่ามันจะเหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะคะ ก็คือจะเนื้อครีมจะค่อนข้างหนาหนักกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้หนาหนักจนถึงขั้นแบบว่า เกลี่ยยากอะไรก็ยังคงเกลี่ยง่ายอยู่นะคะ ก็ บำรุงผิวได้ดี แล้วก็คือให้ความชุ่มชื่นใต้ตาได้ดีนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของ anti aging หรือว่าริ้วรอยอะไรต่างๆด้วยก็เลยชื่นชอบนะคะ หมดเจ้าตัวนี้ก็ใช้ต่อ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่โชจะใช้คือจะเป็นลักษณะของครีมเจล เพราะว่าโชอยากจะทดลองทั้ง2เนื้อผลิตภัณฑ์ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าคุณภาพเขาบอกว่าเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่เนื้อผลิตภัณฑ์เท่านั้นเองนะคะ หลังจากที่ลง eye cream แล้วนะคะมอยเจอไรเซอร์ที่โชใช้ในช่วงเช้าเนี่ย ก็จะเป็นตัว Origin ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นจิงสิง Energy Boosting Moisturizer นะคะ ก็หน้าตาอย่างนี้นั่นเองนะคะ ชอบตรงที่เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเป็นลักษณะของครีมเจลอะค่ะ เป็นแบบว่าไม่หนาหนัก เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยเราจะไปแต่งหน้าต่อใช่ป่ะ เราก็ไม่ได้อยากได้แบบ เนื้อผลิตภัณฑ์ที่มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบติดหน้าอะไรเงี้ยค่ะ โชรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยคือ เกลี่ยง่าย ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็ว แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนใบหน้าค่ะ มันซึมเข้าผิวเร็ว แล้วเราก็ไปข้ามขั้นเข้าไปขั้นสู่เข้าสู่ขั้นตอนของการแต่งหน้าได้เลย โดยที่แบบไม่รู้สึกว่าเหนอะหนะหน้าอะไรอะค่ะ ก็เลยชื่นชอบแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นผิวได้ดีด้วยนะคะ ก็เลยตอนเช้าเนี่ยก็เลยใช้ตัวนี้อยู่นะคะ ตัวถัดมาที่โชจะใช้ในช่วงเช้านะคะ ก็คือจะเป็นครีมกันแดด เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วง summer เนาะก็จะมีแดดค่อนข้างแรงนะคะ ก็เลยต้องใช้ sunscreen สักหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวริ้วรอยจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ sunscreen ที่ใช้อยู่ปัจจุบันคือจะเป็นของ La Roche-Posay ตัวนี้ก็เป็นตัวเดิมที่เคยชื่นชอบอยู่ตลอดนะคะ ก็ มี SPF 50 แล้วก็ปกป้อง U อะไรอะ UVA UVB ได้ทั้งหมดนะคะ ชอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่าลักษณะผลิตภัณฑ์ของเขาจะเป็นแบบ liquid เป็นเนื้อน้ำอะค่ะ แล้วเวลาที่เราแปะหรือว่า ลงบนหน้าเนี่ยมันทำให้แบบไม่รู้สึกว่าเหนียวหนักหน้าอะไร คือมันเกลี่ยง่ายอะค่ะ มันแบบซึมเข้าไปที่ผิวเลย มันอาจจะมีแบบ เขาเรียกอะไร white cast สีขาวๆสักนิดนึง แต่ว่าพอเราเวลาเราเกลี่ยลงไปแล้วเนี่ย มันก็ซึมเข้าผิว แล้วก็ไม่รู้สึกว่าหลงเหลืออะไรสีคราบขาวๆบนใบหน้าเนี่ยค่ะ ก็โอเค ก็เลยรู้สึกชอบเนื้อผลิตภัณฑ์เขานะคะ ก็อันนี้คือจะเป็นช่วงเช้านะคะ ส่วนช่วงเย็นนะคะ ก็เหมือนเดิมก็ล้างหน้าพวก cleansing oil หรือว่าClarisonic หรือว่าโทนเนอร์อะไรเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่อมาผลิตภัณฑ์บำรุงนะคะ อันแรกเลยก็จะใช้เป็นตัวเซรั่มนะคะ อันนี้จะเป็น Origin Anti Aging Serum นะคะ ที่โชชื่นชอบอยู่ปัจจุบันนะคะ จริงๆตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ได้ทั้งที่เป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นคือทั้ง AM และ PM นะคะ แต่ว่าโชรู้สึกว่าถ้าใช้ทั้งสองครั้งต่อวันเนี่ยผลิตภัณฑ์หมดเร็วนะคะ เสียดายนะคะ ก็เลยแบบว่า ใช้เฉพาะช่วงเย็นช่วงเดียวนะคะ ก็หนึ่ง คือรู้สึกว่าหนึ่งกระปุกเนี่ยหนึ่งหลอดเนี่ย ถ้าใช้ทั้งเช้าและเย็นเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้เฉพาะช่วงเย็นจริงๆ ก็จะยืดระยะเวลาออกไปเป็น 5-6 เดือนนะคะ ก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นขวดอย่างเงี้ยแล้วก็บอกหัวปั๊มอย่างเงี้ยมันทำให้ควบคุมแบบ การบีบยากควบคุมผลิตภัณฑ์ยาก ก็เลยรู้สึกว่าอย่างเนี้ย packaging แบบเนี้ย ทำให้ของเราหมดเร็ว ผลิตภัณฑ์หมดเร็วนะคะ ก็เลย นะคะ ก็ <laughs> ค่อนข้างเศร้าเพราะว่านี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ เป็นช่วยบำรุงผิวหน้าได้ดี แล้วก็ ดูแลในเรื่องของริ้วรอยของเราด้วยนะคะ ก็ เป็นตัวนี้ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ สำหรับครีมบำรุงตัวถัดมาที่โชใช้หลังจากตัวเซรั่มตัวนี้แล้วนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยโชใช้ครีมบำรุงตัวนี้ค่ะ เป็น Origin High Potency Night A Mint นะคะ ก็ เป็น Night cream ก็ว่าได้เนาะก็คือเป็นตัวบำรุงที่แบบมีส่วนผสมของธรรมชาติอะไรต่างๆนะคะเนื้อผลิตภัณฑ์สำหรับตัวนี้แล้วเนี่ยหนาหนักเลยนะคะก็คือจะเป็นเนื้อครีมที่แบบว่า เหนอะๆเลยแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ เหนอะจนถึงรู้สึกระคายเคืองหน้านะก็คือเป็นเนื้อหนาหนักที่แบบนุ่มลื่นนะคะพอลูบหรือว่าลงที่บนใบหน้าแล้วเนี่ย คนผิวแห้งจะชอบมากๆเพราะว่ามันแบบรู้สึกชุ่มชื่นหน้าดีมากแล้วก็แบบ มีกลิ่นหอมสดชื่นแล้วก็แบบดีอะค่ะ <laughs> นะเพราะว่าโชเป็นคนผิวแห้งโชไทยรู้สึกว่า มันได้ความชุ่มชื่นดีมันไม่ได้แบบ เหนอะหนะนะคือมันเป็นครีมเนื้อครีมบำรุงที่เนื้อแบบเป็นเนื้อครีมก็จริงแต่มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหนอะหน้าจังเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือลงไปแล้วมันก็รู้สึกว่าได้ความชุ่มชื่นดีนะคะเลยรู้สึกว่าชื่นชอบนะคะก็หลังจากครีมบำรุงที่ใช้ไปเมื่อสักครู่นะคะก็ โดยปกติเวลาที่โชว์ลงครีมบำรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยโชว์จะยังไม่ได้ไปนอนในทีเดียวนะคะโชว์ก็คือจะแบบนั่งดูทีวีก่อนอะไรประมาณนี้แล้วพอก่อนที่จะนอนจริงๆโชว์จะมีผลิตภัณฑ์อีก2ตัวนะคะคือเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ repair นั่นเองนะคะบำรุงอีก2ตัวก่อนที่จะไปนอนจริงๆนะคะตัวแรกก็คือจะเป็นตัวนี้เลยเป็น Estee Lauder Advanced Night Repair Eye Serum นะคะหน้าตาอย่างนี้ก็คือตัวนี้จะเอามาใช้ลงบริเวณใต้ตานะคะก็คือบำรุงใต้ตาแบบ repair เขาสักนิดนึงนะคะเพราะว่าก็ concern เรื่องแบบว่า ริ้วรอยใต้ตาอะไรต่างๆนะคะโชก็เลยค่อนข้างที่จะแบบเป็นกังวลเนาะก็คือเริ่มอายุเริ่มมากขึ้นเลยประมาณนี้ก็เลยใช้ตัวนี้เข้ามาแบบช่วยสักนิดนึงนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือจะเป็น Estee Lauder Idealist นะคะตัวนี้เป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวพอค่ะช่วยในเรื่องของรูขุมขนเพราะว่า ปกติผู้หญิงเราเวลาอายุที่แบบสูงขึ้นอายุมากขึ้นเนี่ยรูขุมขนก็จะกว้างขึ้นนะคะก็เลยรู้สึกว่าต้อง repair ต้องช่วยเขาสักหน่อยคือเขาเรียกว่าอะไรรักษาเขาสักนิดนึงนะคะก็เลย มีโอกาส ลองตัวนี้นะคะก็ชื่นชอบนะแต่ว่ายังไม่ได้รู้คือเพิ่งเปิดใช้ได้สักระยะหนึ่งนะคะก็เลยยังไม่ได้รู้ว่ารูขุมขนเขาเล็กลงหรือเปล่าคือถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเนี่ยมันก็คงจะ แบบเห็นน่ะนะแต่ว่าถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราก็แบบคงไม่รู้หรอกว่าตกลงรูขุมขนมันเล็กลงไหมอะไรประมาณนี้แต่ก็คือเพื่อความสบายใจก็ใช้ไว้ก่อนก็ดีก็เลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบดูแลเรื่องรูขุมขนอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าตรงข้างแก้มนี่แบบรูใหญ่มากแล้วก็ ตรงหน้าผากแล้วก็ตรงคางเนี่ยค่ะก็คือแบบเริ่มเห็นว่าแบบรูขุมขนชัดมากอะไรเงี้ยก็ repair ด้วยสิ่งนี้นะคะโดยการใช้ตัว Estee Lauder Idealist Pore Minimizing นะคะ ก่อนนอนก็คือเหมือนกันก็ลงบริเวณทั่วหน้าเสร็จแล้วก็ไปนอนนะคะสองตัวนี้จะเป็นตัวใช้แล้วก็ใช้ก่อนนอนจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็น skincare ที่โชใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะก็คือโชก็เวลาเลือกซื้อ skincare นะคะโชก็จะพยายามเลือกซื้อให้เหมาะกับสภาพผิวโชแล้วก็ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับจุดประสงค์ที่เราจะแก้ไขนะคะก็อย่างเจ้าเซตของ Origin ตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปว่าโชเป็นคนผิวแห้งแล้วก็ต้องการบำรุงในเรื่องของ พวกริ้วรอยนะคะเพราะว่าเราก็อายุเยอะขึ้นเนี่ยก็เจ้าผลิตภัณฑ์เซตนี้ก็คือเป็น work สำหรับสภาพผิวของโชนะคะโชรู้สึกว่าใช้เจ้าเซตนี้เรารู้สึกช่วงนี้เป็นช่วงสภาพผิวดีโอเคนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกเซตหนึ่งที่ใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้ก็คือเป็นการช่วยแบบเน้นเฉพาะจุดนะคะว่าเราต้องการที่จะแบบแก้ไขจุดไหนเป็นพิเศษแล้วก็จะมาเน้นอีกทีหนึ่งนะคะก็นี่แหละค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่โชใช้ทั้งหมดนะคะก็หวังว่าสาวๆคงจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องลาไปแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
Woo! You know what it is? It's a new hot single joint right here. You wait, I don't think they ready for this one, man. You gotta hear this.